สวัสดีกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jungfrau and Fierce First Fierce ค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมา หาทำ challenge นะคะ ห้ามสะดุ้ง เรานะคะจะเอาผีมาคนละตัวแล้วห้ามสะดุ้งนะผีมันจะแบบเกาะหน้ามาเลย นี่คือผีล่องหนค่ะเพราะว่ามันเห็นแต่แว่น เราจะแต่งเราจะแต่งเป็นผีนะ แป๊บนึงนะ นี่นะคะคือเจเดอะคิลเลอร์มันน่า เกิดปากกาดิ นี่คือผีบอลดึงนะคะ แป๊บนะ แย่ และนี่คือผีหมาน้อยยกน้ำหนักนะคะ ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ นี่คือผี คุมผ้านะคะแป๊บ แล้วอีกคนนึงคือผีพี่หมี ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ อีกคนนึงคือผีชีส ก็คือผี ก็คือผีที่เขา ที่คือก็คือผีที่เขาจับคนมาเป็นชีส แป๊บนะ ห้ามสะดุ้งเลย ต่อไปคือผีการบ้านก็คือถ้าใครไม่ทำการบ้านอ่ะเขาจะมาหลอกให้ตกนรก เดี๋ยวนะ ต่อไปต่อไปคือ Scary Teacher เป็นครูใจร้าย จอมโหดเด็กหญิงหนึ่งเด็กชายสองแป๊บนะ ใครจำใครชอบผีตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะสำหรับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพี่ Jungfrau กับพี่เฟรชนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ